สิบโมเมนต์ฉากทีมพระเอกสามารถแพ้แบบทำอะไรไม่ได้ในนักเตะแข้งสายฟ้านะ <laughs> อะไรวะ ก็อย่างที่มีคลิปนั้นโผล่มาก็คือ สิบ อันดับกว่าทีมพระเอกจะชนะได้ใช่ไหมเดี๋ยวคลิปนี้จะมาหักมุมแม่งเนี่ยก็คือเป็น สิบ อันดับที่ทีมพระเอกเนี่ยแพ้แบบทำอะไรไม่ได้อีกแล้วในนักเตะแข้งสายฟ้านะมีตอนไหนบ้างมีแมตช์ไหนบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าไป อันดับที่สิบนะฮะก็คือไรมงปะทะกับทีมเจมี่สตอม โอ้ยเหี้ยในคู่แรกเลย <laughs> อ่าเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนเรื่องมีอยู่ว่าไรมงตอนนั้นเนี่ยได้แชมป์ฟุตบอลฟอนเทียไปแล้วใช่ไหมแล้วพวกเขาเนี่ยก็กำลังดีใจเฉลิมฉลองสุขสันต์ก็อย่างเฮฮาปาร์ตี้เตรียมที่จะมาฉลองแชมป์กันที่โรงเรียนไรมงแต่ว่าตอนที่เขากำลังนั่งรถกลับมาที่โรงเรียนอยู่เนี่ยก็มีลูกบอลสามลูกเนี่ยลอยลงมาจากอากาศแล้วก็บึ้มใส่โรงเรียนแม่งเลยว่าตู้ม <laughs> ไอ้เหี้ยโรงเรียนบึ้มต่อหน้าต่อตาไอ้สัตว์ได้ดูหน้าเอ็นโดไอ้เหี้ยโรงเรียนกู <laughs> แม่งแล้วทีนี้เนี่ยเขากลับมาดูที่โรงเรียนของตัวเองเนี่ยก็พบว่าโรงเรียนเนี่ยมีแต่ซากปรักหักพังเต็มไปหมดเลยตอนที่พวกเขากำลังนั่งดูซากโรงเรียนกันอยู่เนี่ยก็มีเสียงแปลกๆเนี่ยโผล่มา เสียงเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เป็นเสียงแบบเหมือนมีลูกบอลเนี่ยกำลังวิ่งอยู่แล้วทีเนี้ยลูกบอลเนี่ยก็ลอยออกมาจากตรงไหนไม่รู้เป็นสามลูกด้วยนะแล้วก็จะมีสามชาติเนี่ยโผล่มาภายในใต้แสงสีม่วงที่ปรากฏออกมาก็กลายเป็นว่าพวกนี้เนี่ยคือโรงเรียนเอเลียประกาศตัวเองว่าตัวเองเนี่ยเป็นมนุษย์ต่างดาวจ้องที่จะทำลายโรงเรียนทุกโรงเรียนอยู่จะใช้ฟุตบอลเนี่ยแหละเป็นตัวทำลายโรงเรียนประกาศสักดาแล้วแต่ว่าไรมงเนี่ยก็ไม่ยอมนะมาแข่งกับพวกเราเซ่แต่ว่าพวกนี้เนี่ยเขาก็ไม่ยอมแข่งด้วยเพราะว่าแข่งกับพวกก่อนหน้านี้ไปแล้วไงพวกนักเตะในตำนานของไรมงเนี่ยก็เรียกได้ว่าเขาแข่งแทนให้แล้วสุดท้ายเนี่ยก็แพ้ไปก็เลยทำให้โดนบึ้มโรงเรียนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวของพวกโรงเรียนเอเรียเนี่ยทีมเจมินีสตอมเนี่ยก็ได้ไปที่โรงเรียนอื่นได้ไปเจอกับโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งซึ่งตอนที่เจอกับเด็กโรงเรียนพวกนี้เนี่ยเขาเนี่ยก็ได้อ้างตัวเองว่าตัวเองเนี่ยเพิ่งก่อตั้งชมรมฟุตบอลได้ไม่นานสุดท้ายเนี่ยพวกนี้เนี่ยเขาก็ปฏิเสธที่จะแข่งกับพวกจิมมี่สตอมก็ทำให้โดนบึ้มโรงเรียนไปอีกรอบหนึ่งแต่ว่าก่อนที่จะโดนบึ้มโรงเรียนเนี่ยพวกเอนโดเนี่ยก็ได้มาช่วยเอาไว้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาก็ได้แข่งกันโดยที่เอนโดเนี่ยก็เรียกได้ว่าปลิวกันกระดอนเลยเออแค่เจอลูกเตะแบบสายฟ้าฟาดทำให้เอนโดเนี่ยมองไม่เห็นลูกบอลเลยว่ะแล้วก็ปลิวเข้าประตูไปอย่างง่ายดายอ้อ แล้วคนอื่นเนี่ยก็ตามตามกันไปเลยแอ ไอ้เหี้ยเรียกได้ว่าปลิวกันเรเนนานาดถึงแม้ว่าโกจิจะกลับมาช่วยทีมในครึ่งหลังนะแต่ว่าก็ไม่ไหวอยู่ดีว่ะก็ปลิวเหมือนเดิมแตกเหมือนเดิมนะทำอะไรไม่ได้แล้วทำให้ในวงแต่ละคนเนี่ยบาดเจ็บกันไปเกือบครึ่งทีมเลยทีเดียว อันดับต่อมานะสำหรับอ่านี่เป็นภาคโกกันบ้างดีกว่าภาคโกก็จะเป็นไลมงปะทะกับทีมแบ็กไนท์หรือว่าทีมอัศวินดำของซูรุงีตอนแรกโผล่มาเลยนะซูรุงีเนี่ยก็ได้ได้ว่าทำลายตัวสำรองของไลมงยับยับเลยเตะบอลอัดกันเลยในนานาดทำให้พวกนี้เนี่ยบาดเจ็บกันไปแต่สุดท้ายเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเทนมะได้มาช่วยพวกเขาไว้แต่ว่าเทนมะเนี่ยก็ทำอะไรของแกอะฮะ <laughs> ไอ้หมาป่าเดียวดาย ทำอะไรของมึงแล้วซูรุงิเนี่ยเขาก็บอกว่ามึงมา spoil กูเหรอกูยังไม่ทันได้แปลงร่างให้มึงเห็นเลยและเขาเนี่ยก็ทำการเรียกพวกมากระทืบเทนมาว่ะด้วยการเตะบอลอัดเทนมาเข้าไปอ้อเอออ้อปากปากปากเนี่ยมึงเทนมากูแต่ว่าช่วงที่เทนมาก็เลยจะโดนอัดเป็นครั้งสุดท้ายเนี่ยก็จู่ๆก็มีลูกบอลเนี่ยปรากฏออกมาแล้วก็เตะบอลใส่กันทำให้ลูกบอลเนี่ยกระเด็นไปที่อื่นว่ะแล้วก็จะมีตัวของชินโดเนี่ยมายืนแบบบอกว่าตัวฉันน่ะคือกัปตันของทีมนี้แล้วทีนี้เนี่ยซูรุงิเนี่ยเขาก็พาทีมของเขาเนี่ยอัศวินดำไปเจอกับไรมงซึ่งตอนนั้นเนี่ยได้ว่าสู้ไม่ได้เลยเปิดมาลูกแรกก็ทำอะไรไม่ได้แล้วถึงแม้ว่าไรมงจะได้บุกก่อนนะสุดท้ายเนี่ยตัวของซูรุงิเนี่ยเขาก็ได้เรียกว่าเอ่อทำลายพวกนี้ยับยับเลยชินโดเนี่ยทำได้แค่แบบว่าคิ้วขมวดอ่ะแล้วก็อือมึงมึงมึงทำอะไรของมึงเนี่ยทีมกูเละหมดแล้วเนี่ยแล้วทีนี้เนี่ยตัวของโค้ชคุโดเนี่ยเขาก็เห็นว่าเทนมาเนี่ยมีพรสวรรค์ด้านฟุตบอลเขาก็เลยเอาเทนมาเนี่ยลงแทนมินามิซาวะไป แล้วตอนนั้นนะเทนมาได้ด้วยว่าเออเหมือนแบบซูรุงิจะให้โอกาสเทนมาได้เลี้ยงบอลนะแล้วเทนมาเนี่ยก็เลี้ยงบอลไปมาเลยเลี้ยงไปด้านข้างด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็เลี้ยงทอบสนามแบบวิ่งวนไปสี่คูณร้อยเลยสัตว์แล้วทีนี้เนี่ยตัวของซูรุงิเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะหงุดหงิดแล้วเขาก็เลยเสกร่างอวตารออกมาแม่งเลยเอาร่างอวตารเนี่ยมาแทงเทนมะว่ะเอาเทพดาบไปซ้อนมาแทงเทนมะแม่งเลยดูดาบเลยเดี๋ยว <laughs> แทงก้นหลวดปุ๊บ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 มึงตายยังชุบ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 แล้วเทนมะเนี่ยก็ปลิวไปไกลเลยว่ะเออ แล้วทีนี้เนี่ยตัวของเทนมะเนี่ยเขาก็ได้ไปจับอาร์มเสื้อของชินโดแล้วเขาบอกว่ากัปตันอย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับ ไม่งั้นฟุตบอลได้ร้องไห้ก่อนแน่ๆเลยแล้วทีนี้เนี่ยชินโดเขาก็เลยเรียกได้ว่าระเบิดพลังออกมาแล้วเขาก็ร้อง เฮียคอแตกแล้วกู <laughs> นี่ชินโดปล่อยร่างอวตารออกมาเป็นผู้บริเลงมาเอสโลแล้วก็เอาร่างอวตารไปเตะต่อยกันแล้วสุดท้ายเนี่ยก็มีผอ.มาห้ามไว้มึงอย่าตีกันดิวะโรงเรียนเสียชื่อหมดจากโรงเรียนเตะบอลจะกลายเป็นโรงเรียนเตะคนซะแล้ว อันดับที่แปดนะครับว่ายังไงดีอันนี้ก่อนจะเป็นภาค อาร์ เอส กำเนิดขึ้นมาก็จะเป็นภาค Reload นะอันนี้เนี่ยเป็นภาคที่เรียกว่าเป็นจักรวาลใหม่จะเล่าเรื่องตั้งแต่ตอนที่พวกไลมงเนี่ยได้แชมป์ฟุตบอลฟรอนเทียร์มาแล้วแล้วทีนี้เนี่ยเขาก็กำลังกลับเดินทางมาที่โรงเรียนตัวเองเพื่อจะมาฉลองแชมป์กันแต่ว่าโค้ชชิบิกิเนี่ยเขาก็ได้รับข้อเสนอมาอย่างหนึ่งก็คือเอ่อเหมือนจะมีทีมจากบาร์เซโลนาออฟนี่แหละจากทีมชาติสเปนมาแข่งบอลด้วยกันจากนั้นเนี่ยพวกของเอนโดเนี่ยเขาก็เรียกได้ว่ารับคำท้าเต็มที่เลยเราเป็นทีมแชมป์มานะเราก็ต้องแบบเอาชนะได้อยู่แล้วเนาะ <laughs> แล้วทีนี้เนี่ยพอเปิดมาเท่านั้นแหละทีมไรมงเนี่ยได้ได้ว่าเปิดใช้ท่าไม้ตายใส่ทีมบาร์เซโลนาออฟก็ไม่เข้าอืมไอ้นี่ก็สามารถเซฟได้ด้วยลูกนิ้วด้วย ลูกนิ้วคืออะไรวะสมาร์ทเบรกหรือว่าอัศนีทะลวงภพเนี่ยก็เรียกได้ว่าไอ้นี่เนี่ยใช้แค่นิ้วเนี่ยเซฟธรรมดาธรรมดาก็เซฟได้แล้วอะอะไรของมันจะขนาดนั้นมันจะโหดเกินไปไหมแล้วไอ้พวกบาร์เซโลนาออฟเนี่ยโดยเฉพาะตัวของกองหน้าคนนี้เนี่ยที่เป็นกัปตันทีมเนี่ยอ้วนๆคนนี้เนี่ยเขาก็เรียกได้ว่ารอเอนโดกลับมาถึงหน้าประตูตัวเองก่อนนะแล้วเขาเนี่ยก็ทำการยิงตะบันประตูใส่หน้าเอนโดไปเอ อทำให้เอนโดเนี่ยแบบว่าฮะกูก็วิ่งกลับมาแล้วนะทำไมมึงยังยิงเข้าประตูกูได้อีกกูไปนตำนานเลยนะเว้ยกูได้แชมป์มาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวของไลมงเนี่ยเขาก็เรียกได้ว่าดมท่าไม้ตายทุกอย่างแล้วขนาดใช้วิหกเพลิงก็แล้วก็ไม่เข้างัดทุกอย่างที่มีออกมาใช้แต่ว่ามันก็สู้ทีมบาร์เซโลนาออฟไม่ได้เลยหลังจากนั้นเนี่ยตัวของกองหน้าคนนี้เนี่ยเขาชื่ออะไรนะผมจำไม่ได้แล้วแล้วพอนั่นเนี่ยตัวเขาเนี่ยก็ได้ยิงประตูใส่เอนโดไปเอนโดนี่คือหยุดไม่ได้แล้วนะแตกเรียบร้อยครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยทำให้ทีมแตกเลยชิบหายแล้วก็กำเนิดสู่ภาคอเล็กซ์ขึ้นมานั่นเอง อันดับที่เจ็ดกันดีกว่านะอันดับที่เจ็ดนี่บอกเลยว่าเป็นไลมงภาคโกนะครับภาคโกนี่มันโผล่มาเยอะเกินเนาะภาคโกเนี่ยก็จะได้แก่ทีมไลมงในภาค The Movie ฟุตบอลร้องไห้นะคือตอนนั้นเนี่ยพวกไลมงเนี่ยเขาโดนพวก Fifth Sector เนี่ยลักพาตัวมานั่งรถทัวร์มาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพวกตัว Fifth Sector ที่เป็นไส้ศึกอยู่เนี่ยเขาก็จะปล่อยก๊าซยาสลบออกมาทำให้พวกไลมงเนี่ยได้ว่าหลับปุ๋ยก็เรียงรายเลยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีไอ้บักอ้วนคนนี้เนี่ยโผล่ขึ้นมาแล้วเขาเนี่ยก็บอกว่าพวกนายเนี่ยมาเป็นลูกมือฉันซะดีๆเพราะว่าพวกนายเนี่ยจะต้องเข้ารับการฝึกจาก Fifth Sector ยังไงเล่าแต่ว่าพวกไลมงเนี่ยเขาก็ไม่ยอมกันกูไม่ยอมหรอกนะไอ้อ้วนเดี๋ยวก่อนผมเจโกแล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวของฮาคุริวเนี่ยเขาก็ปรากฏตัวมาพร้อมกับทีม Unlimited Training ของเขาจากนั้นเนี่ยพวกของไลมงแล้วก็ Unlimited Training เนี่ยก็ได้ว่าไฟกันแล้วก็เปิดมาเลยสำหรับตัวของเทนมะที่ได้เลี้ยงบอลผ่านหน้าพวกกองหลังของทีม Unlimited Training นี่พอหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ส่งบอลต่อให้กับซูรุงิแล้วตัวซูรุงิเนี่ยก็เรียกได้ว่ายิงท่าไม้ตายและท่าไม้ตายที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาสำหรับดิ่งมรณะ <laughs> โอ้ยิงเข้าไปแต่ว่าตัวของฮาคุริวเนี่ยเขาก็ได้มายืนดักหน้าที่หน้าประตูแล้วแล้วทีนี้ฮาคุริวเขาก็ทำการเอาท่าไม้ตาย Death Drop เนี่ยก็ไปไล่ท่าไม้ตายของตัวเองแม่งเลยอ้าว <laughs> คืออะไรวะยิงท่าไม้ตาย White Hurricane เข้าไปเท่านั้นแหละฮะแม่งบอลนี่คืออัดประตูของไลมงเนี่ยได้ว่าควันขึ้นขโมงทั้งสนามเลยแล้วก็ทำให้ไลมงเนี่ยล้มตัวลงนอน <laughs> ไอ้อย่างก็ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนถ้าไปตายฮาคุริวเข้าไปนี่เรียกได้ว่าหมอกกระแตตุยกันหมดเลยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวของไลมงเนี่ยก็โดนยำได้ที่ทุกเป๊ะไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามสู้ก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ยิงประตูก็ไม่ได้เซฟก็ไม่ได้พลังมันต่างชั้นซะเหลือเกินแล้วพอจบเกมมาแล้วเนี่ยตัวของซูรุงิเนี่ยเขาก็ได้เออเออแอะ อันดับที่หกเนี่ยก็ขอข้ามไปภาคอาร์เอสหน่อยก็แล้วกันได้แก่ทีมไลมงในภาคอาร์เอสนะปะทะกับทีมเซโชพวกไลมงนี่คือเรียกได้ว่าเขาอยากจะได้ต้นทุนไอ้ต้นทุนเนี่ยเขาอยากจะได้สปอนเซอร์เออสปอนเซอร์เข้าช่องผมได้นะฮะ <laughs> เนี่ยวงไว้ตรงแว่นตาต้องมาแล้วเอามาเอามาให้ขายได้นะครับ <laughs> และเขาเนี่ยก็ได้ประเดิมเกมแรกเลยสำหรับทีมเซโชซึ่งเป็นทีมของไฮสกิเรียวเฮแล้วก็มีคิโดยุโตะอยู่ในทีมนั้นด้วยพอนั่นเนี่ยเปิดมาลูกแรกนี่คือพวกของอาสโตะเนี่ยก็เรียกได้ว่าโชว์ skill กันอย่างเต็มที่เลยจนโคโซมารุเนี่ยก็เรียกได้ว่าประเดิมท่าไม้ตายยิงอัคคีสลาตันใส่หน้าทีมเซโชก่อนเลยนะทำให้เซโชเนี่ยโดนขึ้นนำหนึ่งศูนย์เลยไฮสกิที่เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยเขาก็แบบว่า <laughs> ฉันน่ะคือปีศาจแห่งสนามเลยนะ เดี๋ยวฉันจะแสดงพลังของฉันให้เห็นเองว่าพวกเราน่ะมันต่างกันเกินไปอ่ะ แล้วทีนี้เนี่ยไฮสกิเนี่ยเขาก็ทำการโชว์ท่าไม้ตายที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาสำหรับ Overhead Penguin อ่ะโอ้โหเพนกวินจักรพรรดิมาแล้วเอามาประเดิมตั้งแต่เกมแรกเลย แล้วตัวเขาเนี่ยก็ได้ยิงท่าไม้ตายเนี่ยใส่ประตูของไดมงไปทำให้โนริกะเนี่ยเซฟไม่ได้เลยว่ะหลังจากนั้นเนี่ยตัวของอัสโตะเนี่ยเขาเรียกว่าพยายามที่จะเรียกโมเมนตัมกลับมาแต่ว่าก็ไม่ไหวนะเพราะว่าเจอไฮสกิเล่นซะยับเยินเลยไดมงเนี่ยเรียกได้ว่าแรงจะหมดแล้วทำอะไรก็ไม่ไหวสู้ก็ไม่ได้นะฮะแล้วทีนี้เนี่ยเขาก็ทำได้แค่วิ่งตามท่าไม้ตายของไฮสกิที่เขาเนี่ยได้ยิง Overhead Penguin มารอบที่สองรอบที่สามหรือรอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละโดนถล่มยับอ่ะพวกนี้เนี่ยเขาก็เรียกว่าหมดหวังเลยเพราะว่าถ้าแพ้ไปแต่เกมเดียวเนี่ยสปอนเซอร์จะเลิกทันทีอ้าวชิบหายแล้วไง อันดับที่ห้าเนี่ยก็ได้แก่ไรมงปะทะทีม Perfect Cascade นะจากภาคโกโคโนสโตนโอ้โหอันนี้เนี่ยคือบอกเลยว่าในภาคยุคนี้เนี่ยมันย้อนเวลายับยับเลยมันข้ามเวลาทั้งนั้นก็อันนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่ทีมไรมงเนี่ยทั้งทีมนะได้ย้ายเข้าสู่ยุคของยุคครีเทเชียส <laughs> ไอ้ยุคไดโนเสาร์ตอนนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าพวกเขาเนี่ยก็ได้มาสื่อสารกับตัวของไดโนเสาร์เต็มที่เลยก็เป็นไดโนเสาร์ที่เป็นแบบรุ่นตำนานน่ะแล้วก็ตัวสีฟ้าขาวไดโนเสาร์เหี้ย <laughs> มีลักษณะแบบนี้ด้วยเหรอแล้วพอนั่นเนี่ยตัวของเอลโดราโดเนี่ยเขาก็ได้ส่งทีม Perfect Cascade มาสู้กับพวกไรมงสู้ก็สู้ไม่ได้เลยเปิดมานี่คือทำอะไรไม่ได้เลยหมดหวังตั้งแต่เริ่มแรกอ่ะพวก Perfect Cascade เนี่ยไม่ต้องใช้ท่าไม้ตายเลยก็สามารถยิงประตูอัดล่างมิสเตอร์แม็กของชินสุเกะเนี่ยจนเข้าประตูได้เลยกากมากแล้วพวก Perfect Cascade เนี่ยก็ถล่มทีมไดมงซะยับเยินเลยว่ะแล้วช่วงเวลาที่กำลังโดนถล่มอยู่นั่นเองเนี่ยก็จะมีพวกไดโนเสาร์เนี่ยวิ่งมาจากไหนไม่รู้อ่ะเข้าข้างสนามเฉยแต่สภาพในมงนี่ก็คือสู้ไม่ไหวอยู่ดีนะคือถ้าไม่ได้พวกด็อกเตอร์อัลโนมาช่วยเอาไว้เนี่ยก็ไม่สามารถหนีรอดออกมาได้หรอก อันดับที่สี่เนี่ยอินาซึมะเจแปนในภาคโกไกซี่เนี่ยปะทะกับทีมเทโคคุหรือว่าตระกูล Resistance Japan ตัวของฟูโดที่เขาเป็นโค้ชของทีม Resistance เนี่ยเขาก็ได้พาพวกคาคุริวยูกิมุระไอหัวชมพูที่อยู่ทีมแล้วก็นิงกู้แล้วก็พวกเซโดซันโตแซบคือเรียกได้ว่าซูเปอร์สตาร์ของทีมทุกโรงเรียนที่เจอกันในภาคโกเนี่ยแทบจะมาหมดทั้งทีมเลยจะเวทโยเปิดมานี่คืออินาซึมะเจแปนยุคใหม่เนี่ยก็กำลังจะทำประตูแล้วแต่ว่าคือโดนตัดบอลไปอย่างหน้าด้านๆเฉยแล้วจากนั้นเนี่ยตัวของทาคุริวเนี่ยก็ทำการยิงท่าไม้ตาย White Hurricane เหมือนเดิมแล้วก็ยิงกับประตูของอิบุกิไปยิง White Hurricane เข้าไปเนี่ยก็เป็นยูกิมุระนี่แหละที่เขาใช้ท่าไม้ตายแพนเทอร์ปีศาจก็ยิงชูเชนเข้าไปทำให้อิบุกิเนี่ยใช้ท่าไม้ตายมือเปล่าก็เสียไปได้ <laughs> อะไรวะแล้วจากนั้นเนี่ยตัวของพวกไรโมเนี่ยเขาก็ตีตื้นมันขึ้นมาได้บ้างเป็นหนึ่งต่อหนึ่งประตูแต่ว่ามันก็สู้ไหวอยู่ดีนะแล้วก็ดอกสองนี่คือโดนยิงเหมือนเดิม White Hurricane แล้วก็รอบสามเนี่ยก็เป็น White Hurricane เหมือนเดิมอ่ะคือไม่ไหวเลยโดนยิงอัดเอาอัดเอาทำอะไรไม่ได้เลยไรมงนี่คือแบบว่าสภาพไม่ไหวแล้วแต่ว่าการที่โดนถล่มแบบนี้เนี่ยมันเป็นคำสั่งของโค้ชคาเงยาม่านั่นเอง อันดับสามเนี่ยนะก็จะเป็นพวก อินาซึมะเจแปนตอนแรกเลยจริงๆตอนแรกที่เปิดมาเจอกับทีมเทโคคุเนี่ยก็เป็นทีมชาติเจอกับทีมอบตหรือเปล่าก็ไม่รู้ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพวกเทนมะชินโดซุรุงิเหมือนเดิมคัดตัวมาแค่สามคนแล้วก็จะมีคนอื่นๆมากหน้าหลายตาเนี่ยมาอยู่ทีมเดียวกันกลายเป็นใครก็ไม่รู้ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนมีการทดสอบทีมชาติด้วยให้ทีมชาติเนี่ยมาเจอกับทีมที่เรียกได้ว่าเป็นตำแหน่งที่ครองแชมป์มาอย่างยาวนานมากถึงสี่สิบปีสำหรับทีมเทโคคุในตอนนั้นนี่ตำนานยังคงเล่าถึงอยู่แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยตัวของอินาซึมะเจแปนเนี่ยเรียกได้ว่าเขาเล่นเกมบุกมาอย่างดีนะเทมะชินโดซุรุงินี่คือเล่นเข้ากันได้อย่างดีเยี่ยมแต่ว่าพอชินโดไล่คาถาเทพ Fire Illusion แล้วเนี่ยตัวของทีมอินาซึมะเจแปนทั้งหมดเนี่ยเรียกได้ว่าไม่เล่นเข้าตามจังหวะของชินโดเลยอะไรกันปล่อยแผนเข้าไปเนี่ยยิงคาถาเทพไปเนี่ยเขาก็ยืนนิ่งยืนเอ๋อแดกไปอย่างนั้นนะอ๋อฮะคืออะไรขนาดชินโดไปขอความร่วมมือแล้วนะแต่ว่าตัวพวกอินาซึมะเจแปนคนอื่นเนี่ยเรียกได้ว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วก็ ทำแต่ละอย่างนี่คือแบบว่าทำให้พวกนี้เนี่ยงงไปไก่ตาแตกฮะไอ้นี่บอลมาตรงหน้าแม่งหลบเฉยเลยนึกว่าเป็นหมัดนวมไม่ห่าหลบทำไมแล้วก็ตัวมันจะมีหลายอย่างมากเลยคือขนาดนักวิ่งอ่ะไอ้มาทาสกิอ่ะที่ตอนแรกวิ่งตามเหมือนจะวิ่งตามบอลใช่ป่ะวิ่งจะแย่งบอลมาแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันวิ่งเลยขึ้นไปแล้วมันวิ่งเลยขึ้นไปทำไมแล้วก็ตัวของคุสกะเนี่ยก็ทำการไปอัดหน้าพวกทีมเทคูทั้งหมดด้วยสามตัวเนี่ยน่วมเลยแยกเก็บสาม triple kill เลยเป็นไงละมึงคนที่ผมตลกมากที่สุดก็คือคนนี้อิบุกิที่เป็นผู้รักษาประตูของทีมอินาซึมะเจแปนซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาเจอท่าไม้ตายเพกวิจากพัทที่เจ็ดเนี่ยเรียกได้ว่ายิงมานี่คือเซฟได้ด้วยมือเปล่านะมึงอะไรกันขนาดนั้นท่าไม้ตายไม่ต้องเนี่ยมือกูเนี่ยเจ๋งสุดแล้วนะมือเปล่าก็พอแล้วพอนั่นเนี่ยเขาก็ได้ทำการมาเลี้ยงบาสโชว์เอ้ามึงเลี้ยงบาสทำไมวะแล้วตัวของไอพี่กามปูคนนี้เนี่ยก็งงแดกเลยทำอะไรอ่ะฮะแล้วเขาได้ก็ทำการเลี้ยงบอลนอกเขตโทษแม่งเลยวะ <laughs> ไอ้เหี้ยเตะบอลด้วยมือด้วยนะปุ๊บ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 แล้วหลังจากนั้นทำให้กรรมการเป่าฟาวล์อ่ะแล้วก็โดนยิงไปขึ้นนำไป สามศูนย์ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็โดนยิงอัดเพิ่มไปอีกเป็นสิบประตูต่อศูนย์อะไรกันจะขนาดนั้นแล้วพวกของเทมมาเนี่ยก็เรียกว่าเออเฮ้ยมึงเอาใครมาร่วมทีมกูมันเนี่ยถึงแม้จะยิงได้หนึ่งประตูมันก็ตามนะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็สู้ไม่ไหวอยู่ดีว่ะนกหวีดดังว่ะปีปีปีอ่อนดัง <laughs> หมดเวลาเหรอแล้วก็ทำให้เนสมาเจแปนเนี่ยโดนปาข้าวของใส่เฮ้ยแม่งทีมกากๆเนี่ยมาทำไมมึงเอามาทำไม อันดับสองนะครับก็เป็นทีมในมงภาคโกโคโนโซนเจอกับโปรโตคอลเมกา สองจุดศูนย์ โอ้โหทีมนี้เจอกันประมาณ สามสี่ ครั้งได้รอบแรกจะเป็นพวกของเบต้าอีไวฟูของเราและเขาเนี่ยก็ได้มาแข่งกับทีมไรมงนะซึ่งตอนนั้นเนี่ยไรมงเนี่ยเรียกได้ว่าเออเหมือนจะรู้อยู่แล้วว่าพวกนี้เล่นสะกดยังไงด้วยการที่พวกตัวของโปรโตคอลเมกาเนี่ยเขาก็ทำการไปล็อกคอซุรุงิแม่งเลยว่ะโอ้ โคตรลายแม่งเลยชิบหายแล้วทำให้ซูรุงิเนี่ยเรียกว่าคอคอเจ็บเลยโอ้ยไม่กูเนี่ยเจ็บคอแล้วพูดจนเจ็บคอเลยนี่แล้วพอนั่นเนี่ยตัวของเฟย์เนี่ยแล้วก็จะทำการโดนผู้หญิงคนนึงเนี่ยวาดบาทามาใส่หน้าเฟย์ว่ะแล้วเฟย์เนี่ยก็หลบได้เลยเฮ้ยอะไรกันมึงจะเตะหน้ากูเหรอแล้วตัวของผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาก็เรียกได้ว่าเปล่านะไม่ได้เตะนะ <laughs> ก็เสียประตูยับยับเลยทำอะไรก็ไม่ได้เอ่อพวกในทีมเนี่ยก็เจ็บกันไปทีละคนทีละคนอีกโอ้เอาแล้วไงมึงนี่ไงเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวของเทนมาเนี่ยตัวเขาเนี่ยที่เรียกว่ามั่นใจมากติดอาวุธมาอย่างดีเยี่ยมใน สองสาม ตอนที่ผ่านมาแต่ว่าตัวเขาเนี่ยก็ดันติดอาวุธเฟลว่ะเลยทำให้ตัวของไลมงเนี่ยโดนถล่มหนักยิ่งกว่าเดิมอีกแล้วก็พอนั่นเนี่ยจะมายิงอีกประตูหนึ่งก็เรียกได้ว่ายิงไม่ได้ ใช้ท่าไม้ตายปีภาษายิงเข้าไปก็ไม่ได้ทำให้เบต้าเนี่ยเอาหน้าอกของเธอเนี่ยมารับบอลได้แบบงงๆแล้วเขาเนี่ยก็ทำการยิงติดอาวุธโชว์ให้ดูทำให้พวกของไลมงที่ใช้เล่าตาลแต่ละตัวมาหยุดมาหยุดเธอเนี่ยก็หยุดไม่ได้เลยหลังจากนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าทีมแตกกันไปเพราะว่าเบต้าเนี่ยใช้ลูกบอลเนี่ยควบคุมจิตใจของพวกนี้แล้วก็ทำให้ล้างสมองไปเลย อันดับที่หนึ่งก็เรียกว่านะโอ้พูดมาตั้งนานพูดมาตั้งนานเหนื่อยเหลือเกินอันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าอาจจะเป็นภาคที่เศร้าหน่อยนึงก็คือไลมงปะทะกับทีมไกอาหรือว่าเจเนซิสนะฮะ ไอทีมเจเนซิสเนี่ยมันเป็นทีมของฮิโรโตะนะตัวเขาเนี่ยฮิโรโตะได้มาเสนอแข่งกับเอนโดว่าเอนโดคุงเรามาเตะบอลกันไหมเดี๋ยวฉันเนี่ยจะมาเล่นเกมใส่นายเองแล้วตัวของเอนโดเนี่ยเขาบอกว่ามาดิมาดิมาดิฉันกำลังล้างตูดรอย <laughs> หลังจากนั้นเนี่ยตัวของทีมไกอาเนี่ยก็ได้ไปยังทีมไลมงนะแล้วพวกไลมงเนี่ยก็งงแดกเลยเอ้ยนี่มันโรงเรียนเอเลียนเอนโดแล้วนายไปรู้จักกันได้ยังไงเอนโดเนี่ยก็บอกว่าเรากำลังเล่นเกมกันอยู่นะอ้าวเชี่ยเอ้ยแล้วทีนี้เนี่ยเอนโดเนี่ยเขาก็ทำการท้าแข่งเลยมาทีมไกอามึงมาเดี๋ยวมึงเจอกันแล้วตัวของฮิโรโตะเนี่ยเขาก็เปิดมายิงลูกแรกเลยปุ้งเอนโดเนี่ยยังไม่ทันใช้ท่าไม้ตายเลยเรียกได้ว่าปิวเข้าประตูไปแล้วอ้าเชี่ยแล้วทำให้ฮิโรโตะเนี่ยงงแดกเลยอ๋อ ก็ เข้าแล้วเหรอแล้วทีนี้เนี่ยตัวของฮิโรโตะเนี่ยเขาก็ทำการเตะบอลไปเรื่อยๆเลยปากเออเอนโดเนี่ยก็คือปิวเอาปิวเอาแล้วตัดมาอีกทีเนี่ยก็คือเอนโดเนี่ยปิวเข้าประตูทุกรอบเลยอ๋อ โดนนำสิบศูนย์ทำอะไรได้ทีนี้แล้วพวกอะไรวงเนี่ยก็เรียกว่ายิงประตูไม่ได้สักทีหนึ่งฟูบุคิยิงเอ่อเอนเทอร์มิศาสไปก็ไม่ได้แล้วก็เรียกได้ว่าตาม speed ของทีมไกอาไม่ได้เลยนะแล้วก็เปิดมาลูกสุดท้ายเนี่ยตัวของฮิโรโตะเขาก็บอกว่าเอนโดคุงฉันชอบนะฉันชอบแววตาคนของนายจังเลยอ่ะและเขาเนี่ยก็ทำการใช้ท่าไม้ตายคมดาบดาวตกคมดาบดาวตก
คมดาบดาวตก
คมดาบดาวตกปากนี่ไงเตะเข้าไปแล้วฟูบุคิที่สับสนในตัวเองอยู่เนี่ยก็เรียกได้ว่าเขาเนี่ยทำการแบ่งตาเป็นสองสีว่ะแล้วเขาเนี่ยก็วิ่งเอาหน้ามารับคมดาบแล้วตกแม่งเลยปากเออ ทำให้ฟูบุคิเนี่ยสลบลงไปเลยแอะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวของคาเซมารุเนี่ยเขาก็ได้เรียกว่าท้อเต็มทีแล้ว พลังมันต่างกันเกินไปขนาดนี้เลยเหรอ และเขาเนี่ยก็ทำการออกทีมแม่งเลยว่าอ้าวชิบหายแล้วไงทีมแตกฟูบุคิก็มาเจ็บตัวอีกอ้าวเชี่ยเอ้ยแล้วตัวของคุณนุมัตสึเนี่ยก็ออกจากทีมอีกโอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเอนโดนี่คือจะทำยังไงดีอะเศร้าแม่งเลยดิรออะไรสัตว์ทีมแตกขนาดนี้ นี่เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่น่าเศร้าสำหรับเอนโดมากๆเลยนะเรียกได้ว่าแพ้ไม่เท่าไหร่หรอกเพื่อนที่ร่วมต่อสู้กันมาอย่างยาวนานต้องออกจากทีมไปทีละคนทีละคนเนี่ยแม่งกูจะยอมรับได้ยังไง ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันสำหรับสิบอันดับทีมพระเอกสามารถ แพ้แบบทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> ก็เป็นยังไงกันบ้างนะมีฉากไหนที่ทุกคนเนี่ยหรือคนดูนะคิดว่ามันน่าจะแพ้แล้วก็ยับเยินมากกว่านี้เนี่ยก็ลองคอมเมนต์เข้ามากันได้สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ไปแล้วบ๊ายบาย ห้าพัน sub แล้วขอบคุณทุกคนนะบ๊ายบายสวัสดีทุกคน